วันนี้มีโอกาสมากิฟฟารีนยโสธรเราไปข้างในกันเลย ไปข้างในกันเลย น้ำมันปลา แล้วก็แคลเซียม 600 มิลลิกรัม ไปใช้กันเลย นี่คือช็อปยโสธรนะ ท่านใดที่สนใจในเรื่องของผลิตภัณฑ์กิฟฟารีนนะครับ หรือสนใจในเรื่องของ ผลิตตัวสินค้านะครับ หรืออยากจะได้ ก็สามารถทักมาได้เลยนะครับ ผมจะส่งทั่วประเทศไทยเลยนะครับ ทักมาได้เลยนะครับผมยินดีต้อนรับและให้บริการทุกคนทุกท่านเลยนะครับ